วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ยาต้านการซึมเศร้าแบบธรรมชาตินะครับ เราจะหาได้จากที่ไหนธรรมชาติ ก็คือ การได้สัมผัสแมว ยาเป็นยาคลายวิตกกังวล เป็นยาคลายวิตกกังวลแบบธรรมชาติ จะซื้อได้จากที่ไหน ก็คือไปซื้ออาหารแมวมา ไปเอาแมวมาเลี้ยง หาแมวที่ถูกชะตากับคุณ หรือเขา ถูกชะตาคุณ เขาเลือกให้คุณ เป็นทาส คุณก็ จะ คลายวิตกกังวล คลายเครียดไป เพราะว่าแมวนี่เป็นสัตว์ที่ มีเราได้สัมผัสเขา แค่ได้สัมผัสเขาก็ จะคลาย เราก็จะคลายวิตกกังวล เพลิดเพลินไปกับเขานะครับ อันนี้ไม่ได้ พูดมั่วๆนะครับ เป็นงานวิจัยจากญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่น เป็นสังคมผู้สูงวัย ก็จะพบว่าเวลาที่คนคนแก่ คนผู้สูงวัย ในญี่ปุ่นเนี่ย ฆ่าตัวตายกันเยอะ ก็ ทางรัฐบาลเขาก็ แก้ปัญหาโดยการที่ว่า ให้คนแก่ เอาแมวไปเลี้ยงหนึ่งตัว พร้อมกับอาหารทุกเดือนทุกเดือน เพื่อช่วยลด อาการซึมเศร้า วิตกกังวลและคลายเครียดได้ ผมก็ใช้วิธีนี้ แล้วก็ผมก็ว่ามันก็ได้ผล ได้ผลดีทีเดียว แต่มันก็ ขึ้นอยู่กับจิตใจเราด้วยนะ เราก็ต้องพยายามคิดดีทำดีด้วย แล้วก็ หาสารอาหารเพิ่มเติม ช่วยเรา ไม่ให้จุลินทรีย์ไม่ให้จุลชีพ ภายในลำไส้ของเราเนี่ย มันพร่องไปครับ สารเคมีสารสื่อประสาทต่างๆจะได้ไม่ขาดแล้วเราก็จะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้านะครับ มันจะโดยได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องปล่อยให้ เราเรื้อรังเป็นโรคเรื้อรังจนต้องพึ่งยานะครับ